วิเคราะห์วิจารณ์ครับศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เจ็ด เอส ดี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งคู่มวยครับประกอบไปด้วยมวยรอบปูนเสือสองคู่แรกครับ คู่ที่หนึ่งครับจะเป็นการพบกันระหว่างลุ่งทะยานฟ้า สอยิ่งเจริญการช่าง พบกับนั่นนำโชคบุญนานามวยไทย ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เป็นการชกในกันเป็นการชกกันในมวยรอบปูนเสือสาย บี ครับ ผู้แพ้ตกรอบทันที ผู้ชนะจะได้ลุ้นอีกหนึ่งไฟต์ ส่วนคู่ที่สองเป็นการชกกันระหว่างยอดบัวงามลูกกันทละ พบกับทางด้านยอดเหล็กแหลม พอพิมพ์ออนหรือต่อพิทักษ์ชัยครับ จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ในสาย บี ผู้ชนะก็จะเข้ารอบ แปด คนสุดท้าย ต่อจากทางด้านแคมารูน ส่วนผู้แพ้จะได้ลุ้นอีกหนึ่งไฟต์ครับ คู่ที่สามเป็นมวยรองคู่เอก เป็นการชกกันระหว่างเพชรประภาพร ลูกบ้านใหญ่ ชกกับทางด้านกำปั้นทอง สจเปียกอุทัยในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ถือว่าเป็นคู่มวยที่ถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับ เพราะว่าเพชรประภาพรค่อนข้างร้อนแรงในชั่วโมงนี้ ส่วนกำปั้นทองมาอยู่กับสจเปียกอุทัยน่าจะเป็นมวยสร้างเป็นมวยปั้นของทางฝั่งสจเปียกอุทัยครับ และคู่เอกรายการเป็นคู่มวยที่ถือว่าเป็นมวยที่กำลังสดกำลังแรงในชั่วโมงนี้ครับ สิบไฟต์กว่าๆหลังครับ แทบจะไม่แพ้ใครเลยครับ สำหรับทางด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ วันนี้ปล่อยเวทปล่อยพิกัดขึ้นมาในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์มาดูว่าจะเป็นยังไงครับ วันนี้จะชกกับนักมวยเก่าเกมรุ่นพี่อย่างด้านปีใหม่เอราวัณนั่นเองครับ คู่ที่หนึ่งครับเป็นการชกกันระหว่างลุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง ชกกับด้านนำโชคบุญลนามวยไทยในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ คู่นี้ผู้แพ้จะตกรอบทันที ผู้ชนะยังได้ลุ้นอีกหนึ่งไฟต์มาดูกันที่นักมวยฝั่งมุมแดงครับ ลุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง เป็นมวยอายุ สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับ เป็นมวยจากจังหวัดนครราชสีมา ชกมาแล้วรวมๆ สี่สิบ ครั้ง เป็นมวยเดิน มวยบู๊ มวยเปิดเกม ซ้อมที่ค่ายมวยสอยิ่งเจริญการช่าง จังหวัดเชียงใหม่ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสาม กิโลกรัมครับ ฟอร์มล่าสุดของเจ้าตัวก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านยอดบัวงามลูกกันทละ สำหรับลุ่งทะยานฟ้าครับก็เป็นมวยสูงยาวเปิดเกมครับ ได้เปรียบในเรื่องของความสูงอย่างแน่นอนวันนี้ครับ เป็นมวยเปิดเกม บู๊สู้ได้ดีอีกคนหนึ่งครับ ถึงแม้ว่าในช่วงปลายๆยกสี่ยกห้าดูว่าการเก็บแรงการผ่อนหนักผ่อนเบายังยังดูว่าน่าเป็นห่วง แต่ในเรื่องของหัวจิตหัวใจการเปิดเกมในเรื่องของวงในถือว่าบู๊สู้ได้ค่อนข้างดีครับ ประสบการณ์มวยความเป็นมวยนี่ดูว่าจะเป็นรองคู่ชก อยู่นะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้ครับนำโชคบุญนันนามวยไทย นำโชคครับก็เป็นมวยอายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรครับเป็นมวยจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปัจจุบันชกมาแล้วรวมๆสามสิบ ครั้งเป็นอย่างต่ำครับเป็นมวยบู๊มวยเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัด ซ้อมที่ค่ายมวยบุญลนามวยไทยจังหวัดเชียงใหม่ครับน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลกรัม ถือว่าน้ำหนักปล่อยๆนี่ได้เปรียบอยู่สองกิโลกรัม ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังครับก็มีแพ้คะแนนนั่น ซันอิจิเอ็กซิติคอนยิมแพ้คะแนนนั่นคมเพชร จาติกอุบล ล่าสุดครับมาแพ้น็อกยกที่สามนั่น ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยแต่ว่าถือว่าเป็นมวยที่ มีโชคมีวาสนานะครับปกติถ้าแพ้น็อก มวยรอบปูนเสือจะคัดออกทันทีครับเพราะว่าตัวสำรอง ตัวเต็งๆนี่ค่อนข้างเยอะครับโดยเฉพาะ มวยในครั้งนี้ครับตัวเต็งๆตัวเก่งๆตัวเก่งๆนี่นะครับอยู่ตัวสำรองหมด แต่ทางด้านนำโชคถึงแม้จะแพ้น็อก แต่ทีมงานผู้จัดก็ยังให้โอกาสในการชกอีกหนึ่งไฟต์ถือว่า ให้ทางด้านของนำโชคครับได้มีโชคมีชัยได้แก้ไขตัวเองอีกหนึ่งไฟต์สำหรับคู่นี้ครับเป็นการชกกันระหว่างรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง ชกกับด้านนำโชคบุญลนามวยไทยคู่นี้สามยกแรกเปิดเกมใส่กันอย่างแน่นอน นำโชค จะเตะขาเจาะยางต่อยหมัดเดินเข้าหาทางด้านรุ่งทะยานฟ้าส่วนรุ่งทะยานฟ้าในไฟนี้ก็จะไม่ถอยเยอะครับอาศัยจังหวะ สองนะครับในช่วงต้นๆแต่ก็จะมีลูกแรกลูกบูเช่นกันครับสามยกแรกถ้านำโชคต่อยนับต่อยน็อกได้ก็น่าวัดน่าลุ้นนะครับสามยกแรกนี้นำโชคน่าจะไปก่อน ส่วนรุ่งทะยานฟ้าถ้าไม่แพ้น็อกถ้าไม่โดนนับดูว่า ไปปลายน่าจะแซงได้ครับ คู่นี้ออกชื่นชอบไปที่นั้นรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างครับ คู่ที่สองเป็นการชกกันระหว่างยอดบัวงามลูกกันทละ พบกับทางด้านยอดเด็กแหลมพอพิมพ์อ่อนครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ถือว่า เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าดูน่าชมเป็นอย่างมากครับคู่นี้ ถือว่าเป็นตัวเต็งในสายด้วยกันทั้งคู่ครับ มาดูที่นักมวยฝ่ายแดงครับยอดบัวงามลูกกันทละ เป็นมวยอายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ เป็นมวยจากอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ชกมาแล้วรวมๆห้าสิบครั้งเป็นมวยเข่าผสมฝีมือครับ ซ้อมที่ค่ายมวยลูกกันทละจังหวัดมหาสารคามครับน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยกที่สี่นั่นยอดเหล็กแหลม ต่อพิทักษ์ชัย มาแพ้น็อกยกที่สามนั่นยอดเหล็กแหลม ต่อพิทักษ์ชัย ล่าสุดครับก็มาชนะคะแนนทางด้านลุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง มาล่าสุดครับคู่นี้เป็นการรีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่งส่วนทางฝั่งมุมน้ำเงินครับเป็นทางฝั่งของ ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย ยอดเหล็กแหลมครับก็เป็นมวยอายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร เป็นมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ด ชกมาแล้วรวมๆห้าสิบครั้งเป็นมวยเข่าแต่ก็มีลูกศอกที่ถือว่าฟันได้ค่อนข้างคมครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อพิทักษ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามกิโลกรัม ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังมีชนะน็อกยกที่ มีแพ้น็อกยกที่สี่นั่นยอดบัวงามลูกกันทละ ชนะน็อกยกที่สามทางด้านของยอดบัวงามลูกกันทละ ล่าสุดมาชนะน็อกยกที่สามทางด้าน นำโชคบุญลนามวยไทยถือว่าเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับห้าไฟหลังชกไม่ครบห้ายกนะครับ ชนะสี่ แพ้แค่ไฟเดียวนะครับถือว่าเป็นมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงอีกคนหนึ่งครับ คู่นี้เป็นการชกกันระหว่างยอดบัวงามลูกกันทละพบกับยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนทั้งคู่เป็นมวยเข่าด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นมวยเข่าเป็นมวยเปิดเกม ทางฝั่งยอดบัวงามนี่จะได้เรื่องของหลักเหลี่ยมสมองมวยถือว่าเหลี่ยมมวยนี่จะดูดีกว่า ส่วนยอดเหล็กแหลมนะครับถึงแม้จะเดินโค้งเคง แต่เรื่องลูกของลูกศอกนี่ถือว่าฟันได้ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็ ฟันได้ค่อนข้างคมครับ สำหรับคู่นี้เบื้องต้นมองว่าลูกศอกจะทำให้ยอดบัวงามกังวลนะครับ ส่วนตัวยังออกชอบที่นั่นยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์อ่อนครับ คู่ที่สามเป็นมวยรองคู่เอกเป็นการชกกันระหว่างเพชรประภาพร ลูกบ้านใหญ่ ชกกับด้านกำปั้นทองสจเปียกอุทัยในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับมาดูกันที่นักมวยฝ่ายแดงครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ถือว่าเป็นมวยที่ ชั่วโมงนี้นะครับถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรง และก็เป็นอีกหนึ่ง สีเสื้อที่ช่องเจ็ดครับต้องการอนุรักษ์เป็นอย่างมากครับสำหรับ สีเสื้อของลูกบ้านใหญ่และก็เป็นมวยสร้างเป็นมวยปั้นของที่ของทางฝั่งทีมงานเกียรติเพชร เพชรประภาพรครับเป็นมวยอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรครับเป็นมวยจาก ห้วยอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีชกมาแล้วรวมๆแปดสิบครั้งเป็นมวยเข่าผสมฝีมือ ปัจจุบันซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชะพันธ์น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัม สามฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนนั่นสายเพชรก้องธรณีมวยไทยเสมอยอดบัวงามลักกี้บันเทิงล่าสุดก็มาเสมอทางด้านเดชพานุสอพงษ์อมรมาล่าสุดครับ ส่วนทางฝั่งคู่ชกวันนี้สำหรับเพชรประภาพรครับก็เป็นมวยเข่า ในเหนียวหนึบเหนียวแน่น ถือว่าเป็นมวยที่จับในค่อนข้างดีนะครับแต่ยังขาดในเรื่องของความหนักแรงในการตีวงในนะครับแต่ลูกจับลูกคล้องถือว่าจับได้ค่อนข้างเหนียวนะครับเพราะว่ามีคุณพ่อมาเป็นเทรนเนอร์เป็นคนที่คุมในการซ้อม แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงในมุมให้ด้วย ส่วนคู่ชกวันนี้ครับกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์ เป็นมวยอายุสิบเก้าปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับเป็นมวยจากอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้วรวมๆเก้าสิบครั้งครับชื่อมวยกระดูกมวยนี่ต้องอยู่ที่กำปั้นทองนะครับชกมาก่อนดังก่อนครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือนะครับปัจจุบันก็ ไปซ้อมกับสจเปียกอุทัยนะครับไปเก็บตัวทางฝั่งนั้น น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับดูน้ำหนักปล่อยๆ ก็เท่าๆกันนะครับห้าสิบสี่ ปอนด์ ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนนั้นสกลพัฒน์โชติบางแสน ชนะคะแนนนั้นเพชรเอกเกียรติจำรูน ล่าสุดมาชนะคะแนนทางด้านเบอร์หนึ่งสสละชีพ ซึ่งปกติทางฝั่งของกำปั้นทอง ก็จะชกในฝั่งของสายศึก ของ อ่าในศึกของสสมหมายเป็นหลักนะครับวันนี้มาชกทางฝั่งของศึกเกียรติเพชรและก็น่าจะอยู่ฝั่งของศึกเกียรติเพชรยาวๆครับ อยู่กับสจเปียกอุทัย สำหรับคู่นี้ครับเป็นการชกกันระหว่างเพชรประภาพร ลูกบ้านใหญ่ ชกกับนั่นกำปั้นทองสจเปียกอุทัย เพชรประภาพรครับก็เป็นมวยเข่าเป็นมวยเข่าเหนียวหนึบครับเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรง จับในนี่ถือว่าจับได้ค่อนข้างดีลูกตีก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ในเรื่องของหัวจิตหัวใจดูว่า หัวใจดีกว่านะครับ มีความพยายามมีความกระหายที่จะเป็นผู้ชนะ มากกว่า ส่วนกำปั้นทองสจเปียกอุทัยก็เป็นมวยจังหวะสองครับ คอยออกคอยโต้คอยบังกินเหลี่ยมกินทรง สำหรับคู่นี้ครับเบื้องต้นทัศนวิจารณ์ส่วนตัวยังชอบที่ด้านเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ดูว่า น่าจะมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า เพชรประภาพรดูชกแล้วค่อนข้างมีความกระหายในการชกค่อนข้างสูงร่างกายดีหัวจิตหัวใจดีครับจับวงในค่อนข้างเหนียว ลุ้น สี่ห้า ได้ครับสำหรับคู่นี้ เดินทางมาถึงคู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ พบกับนั่นปีใหม่เอราวัณ ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ ทางฝั่งมุมแดงครับยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ เป็นมวยอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร เป็นมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ชกมาแล้วรวมๆหนึ่งร้อยครั้ง เป็นมวยขวาเป็นมวยครบเครื่องครับนอกได้ในดี ปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบสอง กิโลกรัม ฟอร์มการชกนี่สิบกว่าไฟต์ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะมาล้วนๆ สามฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนทางด้านมหาสมุทร แปะมินบุรี ชนะคะแนนทางด้านฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ล่าสุดไปวัดกับเบอร์หนึ่ง ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครับ สามารถเอาชนะเพชรสมานสสมานกาเมนมาได้ แล้วก็ วันนี้ครับปล่อยเวทปล่อยน้ำหนักขึ้นมาในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ สำหรับด้านยอดกตัญญูก็ถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงครับ เดินได้ถอยได้ โดยต้นก็อาศัยจังหวะสองจังหวะสามเล่นเหลี่ยมเล่นเชิง ถ้าเสียเปรียบวงนอกก็มีวงในครับจับได้ดีถือว่าเป็นมวยที่มีเหลี่ยมตัวค่อนข้างดีครับ แล้วก็รูปร่าง ก็ค่อนข้างสูงยาว ส่วนคู่ชกครับปีใหม่เอราวัณถือว่าเป็นมวยรุ่นพี่เคยปะทะกับตะวันฉายมาแล้วในสมัยเด็กๆ แต่ถ้าถามว่าชั่วโมงนี้ใคร ใครดูดีกว่าผมว่ายอดกตัญญูดูดีกว่านะครับ เพราะว่าปีใหม่เอราวัณนี่ถึงแม้ว่าจะสด ในช่วงเด็กๆ แต่ก็ได้เข็มขัดหรือว่าได้แชมป์ค่อนข้างน้อยนะนะครับ หรืออาจจะยังไม่เคยเป็นแชมป์เลยก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เป็นมวยอายุ ยี่สิบหก ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรครับ อำเภอ เป็นมวยจากอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ชกมาแล้วร่วมๆหนึ่งร้อยครั้งครับ เป็นมวยฝีมือ ซ้อมที่ค่ายมวยเอราวัณจังหวัดยะลา น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบเอ็ด กิโลกรัม ฟอร์มการชก สาม ฟอร์มหลังครับ ก็มีแพ้คะแนนทางด้าน สิทธิชัย สเดชพันธ์ แพ้ขาดนะครับ วันนั้นโดน โดนนับด้วย ชนะน็อกยกที่สามนั่นเชอรี่ ออุดอุดร ล่าสุดมาชนะคะแนนนั่นปานเทพ สจเล็ก เมืองนนท์มาล่าสุดครับ สำหรับด้านปีใหม่ก็เป็นมวย ฝีมือครับ อาศัยจังหวะสองจังหวะสาม เตะต่อยถือว่าอาวุธนะครับ หลักเหลี่ยมสมองมวยฝีมือมวยนี่ค่อนข้างที่จะ รวดเร็วอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับ แต่ดูความกระหายในชัยชนะนี่ดูว่า ยังน้อยครับ วันนี้ส่วนสูงก็เสียเปรียบทางฝั่งยอดกตัญญู สำหรับคู่นี้เป็นการชกกันระหว่างยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ชกกับปีใหม่เอราวัณยอดกตัญญูนี่ถือว่าเป็นมวยที่ฟอร์มสดฟอร์มแรงเป็นอย่างมากครับ หาตัวจับยากเลยก็ว่าได้ครับ ชั่วโมงนี้ เป็นมวยที่วงนอกได้วงในดีนะครับ ถือว่า ในชั่วโมงนี้นี่ชนะเพชรสมานได้ก็เจอได้ทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอปีใหม่ ปีใหม่ก็เป็นมวยที่ร่างกายก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะครับ ดูช่วงหลังในไฟที่ชกกับทางด้านสิทธิชัยนี่แพ้แบบขาดลอยเลยนะครับ ถ้าหากว่ายอดกตัญญูไล่บทไล่เบียดดีๆวันนี้ดูว่า มีโอกาสถึงนับถึงน็อกได้เหมือนกันครับ คู่นี้ส่วนตัวมองว่าห่างนะนะครับ ยอดกตัญญูนี่ชนะเพชรสมานได้นี่ ดูว่าปีใหม่ยังไม่ใช่คู่ชกที่ สมศักดิ์ศรีหรือว่าเหมาะสมนะครับ ต้องเจอในเวทในเกรดเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับน่าจะเป็นบันไดอีกหนึ่งขั้น ให้ยอดกตัญญูนะครับขึ้นมาทาบในเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์แล้วก็น่าจะชนะไปแบบขาดลอย ไม่มีความสูสีครับคู่นี้ชอบไปที่นั่นยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ครับ